สบายดีพี่น้องมากินข้าวบ่ายนะแม่หมอนเด้อ <laughs> ข้าวบ่ายเด้อพี่น้องเด้อแม่นข้าวเที่ยง กินข้าวแต่เช้าข้าวเที่ยงยังบ่ทันได้กิน คืออยากข้าวก็เลย ตำไปซื้อตำข้าวปุ้น มากินแล้วก็อุปทูมื้อเช้านี่แหละ ยังหลายเนี่ยมากินกันพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเมื่อทุกคนเด้อกินข้าวบ่ายนะแม่หมอนเด้อ ตำมังหุงเออตำมันข้าวปุ้นพี่น้อง แล้วก็อุปทูมาเศร้านี่แหละ <laughs> มามามา พากินตับ กินด้วยกันมาตุกูทุกคน เพื่อนเพื่อนทางเมืองนอกมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวตอนบ่ายนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ายสาม
บ่ายสามครึ่งเลย เพื่อนทางเมืองไทยมาเด้อทำกันเด้อลูกลูกลูกหลานๆทางเมืองนอกทางเมืองไทยกินน้ำแม่เด้อ เล็กสลี่แม็กกี้ครีมเขาน้ำเอื้อเด้อตอนบ่ายเด้อบ่ายสามครึ่ง <laughs> กินข้าวเที่ยงบ่ายสามครึ่งพี่น้อง ไปซ้อนเอาเป้า งดมาเด้อ กินข้าวบ่ายสามข้าวเที่ยงบ่ได้พากันกินบ่ได้หิวเนาะกินข้าวสวยเด้อมื้อเช้านี่ กินข้าวสวยลงคลิปสวย
ปลายังแซ่บมันกินต่อพี่น้อง
อุปลาก็แซ่บได้อุปลา อยากหัวเนาะพี่น้อง
อยากหัวคือกันแม่เอ้ย
<laughs>
อยากหัว
ไม่แบบว่า มึนๆนะพี่น้อง <laughs> เราเป็นคนมึน มันก็มึนอยู่หันเนาะพี่น้องเนาะ แม่มอนสิเว้าสู่ฟังเด้อ อันหูปเพิ่นได้ออกมาน่ะ หูปแม่มอน ไปทำงานก่อสร้างอยู่เวียงจันทน์ค่ะแม่นคือเพิ่นว่าทำงานก่อสร้างเด้อความสุขความยากของแม่มอนนะหอบลูกไปเวียงจันทน์หลังจากมาแต่เมืองไทย หอบลูกไปเวียงอีกมาบ่มีไผอยู่เฮือนเนาะ เหงาอยู่ผู้เดียวขึ้นไปหาหนองทรายหาพ่อวันนี่แหละอยู่เวียงไปอยู่น้ำพ่อวันอยู่เวียงอ่ะพ่อวันน่ะเป็นทหาร เป็นทหารอยู่เวียงจันทน์ ไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่เวียงให้กับแม่มอนนะอืมจอยจอยดำดำแหละนะหันหูปมันน่ะนะจอยดำงานบุญธาตุหลวงอะนะฮะพาลูกมาเที่ยวหลังจากเลิกงานแล้วยังมื้อแลงอาบน้ำอาบในแต่งตัวให้ลูก พาลูกมาขี่ม้าโยงพี่น้องเอ้ยนะฮะ
พามาม่วนบ่แม่
เออพาลูกมาม่วนเปิดหูเปิดตามีชีวิตชีวาพาลูกมาลิน บุญธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้องอันนั้นนะ
โอ้ยช่างเก
กินข้าวเด้อ
เลย
<laughs> ไปใส่มา
มาแต่เฮือนลุงสิเธอ
โอ
เอ้อ
ไปหลิ้น
พบเพิ่นเพิ่นอยู่หน้าไปหน้า
เออเราไปนะ
เออ
แม่หมอนน่ะมีงานนั่นงานนี่บุญนั่นบุญนี่พาลูกไปเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ยไปม่วนไปซื่น พาลูกไปขี่ม้าโยงม้าหยังแหละ นางอ้นนางมนไปนำกันนั่นแหละ แม่ ยายหมอนเห็นยายหมอนอย่างหัวเผยเอาหูมาอ่าง
หมดแต่เก่าโดนเลย
จะเก่าก็จะเก่าแล้วเป็นยังหูแต่เพิ่นยังน้อย
บัก
คอยพาเพิ่นไปเที่ยวงานถาดหลวง แม่เฮ็ดงานก่อสร้าง ความถูกความยากหาเงินเลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ยร้อยแล่พันทะเลความถูกของแม่หมอนนะ รักสำใดแหละ เพราะวันหันเราเป็นทหารอยู่เวียงช่วงนั้นน่ะ ไปพักอยู่เพื่อนน้องเป็นงานก่อสร้างน้องชายนั่นแหละหาเวียกให้เฮ็ดก็ได้ ตรงแม่มอนเคยไปทำงานก่อสร้างอยู่ใช่ก็ทำงานก่อสร้าง มาพี่ก็ทำงานก่อสร้างมีเวียกบ่อยู่เวียง หาเวียกให้เอื้อยเฮ็ดแน่
มีหลายเลยเบีย
ผู้น้องก็หาเวียกให้เอื้อยเฮ็ดไปถาม เฮ็ดก่อสร้างพี่น้องเอ้ย
ขอเฮือนบ่แม่
ก็เฮือนเฮ็ดเฮือนนี่แหละ ก็โบก โบกเฮือนโบกซ่านนี่แหละ แล้วเหาะละหอบเลี้ยงลูกนะหอบคุณหอบพี่โตคนเดียวเนาะ ไปเฮ็ดได้ ซุมผู้ใหญ่ก็ อยู่น้ำพอเพิ่นช่วงนั้นนะอยู่ละหาน้ำ เองก็เอาไปแต่ผู้น้อยนี่แหละไปใส่ก็เอาแต่ผู้น้อยนี่แหละไปนำนะ
เอาผู้น้อยไปนำ
แต่งตัวให้ลูกสะอาดสะอ้างคือเห็นในหูเลยพี่น้องเอ้ยไปจะแพงไปหักพี่ยังจังหน่อยนะ ไงมาเป็นตะซัง ยังน้อยเป็นตะแพงไงสำนึงเป็นตะตี ไงอีหลีเป็นตะซังคือขมือนะ
ฉันโตเหี้ยอ้าว
เก่งบ่เคยรู้เคยเห็น เก่งก็เก่งแท้ๆ คนที่หนัก
คุณน่ะ <laughs> โอ้
หน้าอุดอูหน้าหมูสอนยากเพิ่นว่า เดินหนูแหละสำเจ้าสิสอน ก็บ่ได้สนเจ้าดอก อยากเผาถิ่มกับเผากว่าหูไผไผสิออนซอนจิต อืม บ่ได้สน อึดพี่จังหู ตัวได้ไปจากเบิ่งเขาก็ถิ่มมันหกเฮือน ไม่ได้ไว้หูในเฮือนเนี่ยก็ถิ่มหมดเผาไผถิ่มหมดละ มันหก นี่ว่าเห็นยัง คันลูกดีน่ะ บ่มีไผดอกสิทวงเอา ชีวิตของลูกนะพี่น้องเอ้ยพ่อแม่น่ะตายแทนลูกได้ ลูกจ้าขาพ่อขาแม่นะสาบแส่งแม่นะป้อยด่าทุกมือทุกมือนะ สิดีใจบ่ล่ะ กระท่วงชีวิตคืนแล้ววะก็เพิ่นเป็นคนสร้างเนาะ อืม
ต้องคืนหมดทุกอย่าง
เออ ก็พ่อแม่เป็นผู้สร้างโตขึ้นมาบ่จักว่าโตสิเป็นคนชั่วคนเลว คันฮู้ไปดิสิเลี้ยงเฮ็ดไปซะ บ่เลี้ยงเอามาไว้ให้ด่าไปสดๆๆไปนี่ดอก
แทงตายได้โดดนะแม่เนาะ
คันฮู้ว่าสิชั่วแบบนี้นะ ที่บ้า คันฮู้จักว่าอนาคตเป็นแบบใดแบบใดฮู้โอ้ลูกเจ้าใหญ่อายุส่ำนั้นเท่านั้นปีเท่าปีมันสิเนรคุณเจ้าเด้อยายหมอนเอ้ย เจ้าเจ้ามันไว้ขามถิ่มโลกมันเกิดมาใครอยู่คันฮู้แบบนั้นน่ะ
ถ้ามีผู้บอก
มันก็บ่ฮู้แบบนั้นซะ
มันผัดอันนั้น
คันบ่ฮักว่าแพงจะเลี้ยงมาตั้งเป็นสิบกว่าปี จนเอาผัวได้ ก็สิบสี่ปีวะเพิ่นไปเอาเฒ่าเพชรนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิบสี่ปีอันแม่นบังคับให้เพิ่นเอาผัวเพิ่นว่านะเพิ่นก็เพิ่นเว้านะ <laughs> จังไม่ได้แต่งสถานการณ์คือนี่เนาะ ไปแสดงหนังเทเลมอนเด้อ บ่เฮ็ดกยา YouTube ลูก
นางร้าย
อืม แล้วเป็นนางร้าย
มันก็เป็นนางร้ายคือกัน <laughs> เป็นตัวโกงตบไปเลย
แสดงหนังได้กว่าเงิน YouTube บ่จัก เงิน YouTube มันได้น้อยแสดงคือได้บทบาทคือเบิดเว้าคือเลยพี่น้องป๊าดแม่มอนแกงหัวลิ้นเพิ่นเว้า <laughs> อยากหัวเลย โทษโทษ จะเป็นแสดงบทบาทคือเลย หาสิ่งสิเปรียบบ่ได้ บ่เชื่อกับตาเสือได้เนาะพี่น้องคงเว้าคือเนาะ <laughs>
เอฟซีบางคนเขาเชื่อเด้อค่ะ ว่า
เว้าคือหรือไม่ใช่บ่เชื่อ แสดงบทบาทคือยอดเยี่ยมเลยนักวันที่หนึ่ง รับถ้วยเกียรติยศ ไปแสดงหนังซะ อย่าเฮ็ดใส่ YouTube นะมันเงินน้อยเงิน YouTube นะ แสดงหนังได้ดีกว่าได้ สองเจ็ดกับสองสามสองใดก็ว่าไป
จะได้ช่องแปด
เดี๋ยวเสียค่าเป็ดค่าไก่
ใช่ค่ะเป็ดขาไก่เลย
พระอ้อมห่อกะจีกินขาดแม่นี่แล้ว ห่อก็ได้ ความถูกความยากพี่น้องเออเลี้ยงลูก อ้อมห่อลูกกับบ่มีเขียดกินขาดห่อ ต้มลูกตะกี้
ด้วยกับเอาใบนั้นก็แบบต้ม ใบอัน ตัวแบบใบใหญ่ๆค่ะเด้
นะเจ้าเว้าไปทั่วที่เจ้าอย่าเว้าบ่รู้จักเจ้าอย่าเว้าสอนแม่ ให้แม่เว้า ใบจ้ะ ไปจะเอาใบจ้ะรุ่นแม่มันจะเอาใบตองห่อมันคนป่า เขาหนุ่งใบตองคนป่า ขาตองเหลือง กีกินขาดเห็ดผ้าอ้อมตะกี้นะบ่มีผ้าอ้อม บ่คือคุมื้อนี่ไผได้ลูกแล้วไปซื้อเอาโลดผ้าอ้อมในตลาด ตะกี้มันบ่ได้หาเงินหาทองอิหยัง ทหารเงินเดือนถูกๆ ตัวเองสร้างหมู่ด่าหมู่เขาจะให้หมู่ไปเฮ็ดแบบอย่างให้โต ข่อยนี่บ่ได้แบบอย่างแล้วข่อยกินยาตายโลดคือข่อย เหลือใจ ฮึ เหลือใจได้เอาชีวิตเขาสร้างชีวิตให้โต กินยาตายมาแล้วซะข่อยเป็นข่อยให้ข่อยเป็นลูกนะ คันถึงว่าสร้างแม่ขนาดนี้นะ บ่ต้องอยู่ให้เห็นกันอีก เหลือใจแห้งเด้อกินยาขาตัวเองตายโลดล่ะ
<laughs>
ยากหยังปาดมันเจ็บได้ปาดมันเจ็บ ตัดตีนตัดมือมันเจ็บ กินยาโลดมันจะบ่เจ็บ ลุกก็ยากตักก็ยากกินข้าวปุ้นนี่เนาะ ตำข้าวปุ้น กินยากพี่น้องเอ้ยกินบ่เป็นแม่มอนก็ได้ กินก็จะกินไปได้เห็นแต่เจ้ากินน่ะตักคำใหญ่ๆเขานะกินได้จังไดวะ
อ๋อเขาจะตัดเป็นเส้นเป็นเส้น
เบิ่งสิเขาลองเบิ่งก่อน คำใหญ่ๆมันก่อน อุปทูน่ะก็แซ่บแซ่บ เดี๋ยวคุณจักก็ไปถามโลดแม่มอนเสียแม่มอนนั่นแบบใด เพราะว่าแม่มอนกับแม่มอนน่ะคุยกันอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าแม่มอนน่ะได้ผากลูกผากเต้าน้ำลาวเทบ คุยกันอยู่คุมือเนี่ยกะสิหามือโทรหากันอยู่ กับแม่มอนพาทำน่ะ แล้วก็คอมเมนต์แม่มอนอยู่คลิปแม่มอนน่ะเบิ่งโลด เรากับเงินตัวเองสร้างตัวเองพี่น้องเอ้ยแม่มอนค่ะก็ได้ ยืมเงินเราสร้างเรา แล้วเราถามผัดสร้างเราผัดให้เรา เคยแม่นบริขายหน้ายายทองอ่ะจักจะเอาเงินในใส่ใส่ใส่แม่มอนน่ะ ติดหนี้แล้วเท่าได้หกหมื่นบาทหกหมื่นบาทเป็นปีแล้วอ่ะ ถ้าบริขายมุ่นแม่ข้าวเผ็ดมาใส่หนี้แล้วฮะแล้วสิบ่มีปัญญาใส่ แต่เพิ่นให้แล้วเราอ่ะ
ลาทำไม
ยืมเงินกูมาช่างกูเราอ่ะ ให้กูจักมันให้กูยังเราก็ว่าเนี่ย เรื่องย้อนว่าเอาเด้อความจริงเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคุยกันอยู่กับแม่มอนน่ะ อาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ช่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้ออย่าลืมผักซ่องสาลิตาแว่นยายสอนพาเพลินถ้าเนื้อกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย